สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำพุดดิ้งโอวัลตินกันนะครับ
อันดับแรก
อันดับแรก นี่กันนะครับ บีบไปเลย ต่อไปเราก็จะใส่ผงวุ้นนะครับ
ไม่เข้ากัน
มันเข้ากันครับยังอยู่ผงอยู่
แล้วก็จะปิดไฟ
จากนั้นเราก็ต้องใช้ไฟกลางครับแล้วก็คนอยู่ตลอดไม่ให้มันไหม้นะครับ
ไม่ติดไฟ คนไปเรื่อย
จากนั้นนะครับให้เอาแช่ตู้เย็น ช่องธรรมดานะครับประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ
รูปหัวใจ
ลองตักเป็นรูปหัวใจดูกัน ตอนนี้ก็ครบ1ชั่วโมงแล้วนะครับ ครับนี่ครับมันก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ
ลองแกะดูสิ
แกะนี่กันมันง่ายดี
อู้
โอ้รูปหัวใจ
โรยมันทั่วสิลูก
ผมพยายามคือพุดดิ้งโอวัลตินครับ
กัดเลยครับ
ไม่ใส่นมหรอ กัดอันเดียวก่อนนะ
อือฮึ
มันหวานหวานครับเด้งๆดิ
อร่อยไหมครับ
ครับ
โป้ง อืม ยกนิ้วด้วยครับ
นี่เนื้อโอวัลตินผมลองสับเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาแต่น่าจะสับไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ ก็นี่ สับไม่ค่อยตรงแต่ก็น่าอร่อย ไปลองทำกันดูได้นะครับอร่อยสูตรนี้เบาหวานขึ้นครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ
กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
ให้ผมลงคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับ